Watch out!
เออกระตุกอะ
แต่ก็แบบแม่ง เฮ้ยซ้ายก็มีพี่แม่งเข้าบ้านนี้ ด้วย
Watch out!
เอาขวาก่อน
เอาขวาก่อน
ถ้าขวาไม่มีนะขวาไม่มีไหลซ้ายเลย
ไม่มีหรอ
บ้านที่ผมมาร์คมีตัว
นี่ไง
ไม่มี
มี
มีรอยเท้า กุบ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 ด่านฟ้า แล้วก็บ้านล่างบ้านล่าง
เฮ้ยเสียงเนินมา
วิ่งอยู่หน้าเนินมาพี่วิ่งอยู่หน้าเนิน
น้อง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 
มีปะ
น็อกไปแล้ว
ตัวสองตัวสองตัว
น้องอีกน้องอีก
กูยิงอะไรของกูวะยิงไม่โดนเลย
อยู่ในไหนวะสอง
โอ้โหเจ็บ
ตรง mark ขึ้นเลยพี่ มีสองตัว อีกตัวอยู่ไหนอะ
หน้ากูหน้ากู
ไม่รู้หอยตัวไม่เจอ
โอ้โห
สวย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 
หน้ามีคนขี่เจ็ตสกี
พี่แคนผมขาวไม่ค่อยมี
เฮ้ยข้างหลังมี
เฮ้ย
ในบ้านก็มีว่ะเอาไอ้เช่นนี้ก่อน
โอ้โหเยอะลืมเลย
พี่เล่นซ้ายได้ป่ะผมเล่นขวา
น็อก
ได้
โอ้โหเลือดกู
เฮ้ยสองออกหรือวะ สวยเหลือบ้าน
กระโดดลงมาอีกตัวหน้าผมหน้าผมหน้าผม
หมดเหรอ
น่าจับพี่หมดแล้ว ยิงโดนเฉย พี่นัดยิงดีกว่าใช่ปะเออดีดี งงว่ะ
แบบ เขาวางช้อนเสร็จแล้วเขามาจับต่อเนี่ยตึง
ร่วง เอ้าเขาเรียกระดับ pro player เขาทำงาน
เงี้ยแท้ กินข้าวไปเล่นไปอ่ะ มาบ้านกูวันไหนเนี่ยมึงคุยกันมาดิ
เออเดี๋ยวบอก
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งไป
เออ
หนึ่ง
เมาเสร็จขับขึ้นไปเขาค้อต่อเลย
ธันวา
<laughs> ว่ะ
วันที่หนึ่งน้องมันอยู่กรุงเทพด้วยไง
เอาเหรอโอเคได้
จะได้ลากมาด้วย
ได้ อย่างนั้นได้เลย
หลังกลับจากเวียดนาม
ซื้ออะไรอีกอะ
ไม่ซื้อ
ซื้อเสื้อผ้าพี่
ดูกันมีอะไรกันเอ้ยโอ้โหแล้วกูทิ้งปืนทำไมเนี่ย ยาวเลยคราวนี้กูยาวเลย
เวียดนามเสื้อผ้ามันเยอะไงเสื้อผ้าผู้หญิงอะ
ไป
เติมมันอยู่
ไปดูครั้งแรกครับคุณบู
คนมันอยู่แถวกัดก้ากูว่านะ
แต่ตะเกียตอนที่อยู่แถวแถวโพอ่ะมีกระสุน ก็แสดงว่ามันต้องอยู่ซ้ายๆของตะเกียง
คนจะหมดแล้วล่าเลย
เพราะว่าโพแถวโพไม่มี ว่าอยู่ตะเกียง
เอ้าเรียก airdrop ได้ด้วยเหรอวะ
ได้ไม่ได้เอ้ยบ้านมีรถจอดเห็นปะ
ได้เดี๋ยว
ไอ้บักกี้ชน
เออตาย
อุ้ย
ตายแล้ว
นี่ไง
พุ่งมันเข้าไปเลยปะล่ะ
ฝ่าไฟไม่ขาว
เห็นมีอะไรข้างบน
อีกตัวหนึ่งวะ ไม่มีเหรอ
มันมีสองตัวไม่เห็นวะ
ไม่รู้ตอนแรกเหมือนกูได้ยินสองตัวนะ
อืม
เอา200
ปล่อยเหรอ
เอ้า200มันก็ต้องอยู่ดิ
อืมดูก่อนปะนี่ไง
นี่ไง ยังหลดกึกกึก
ข้างล่างปะ
ไม่มี
ห้องน้ำ
อ๋อห้องน้ำ
เอ้าไอ้เหี้ยทำไมกูหาไม่เจอวะเมื่อกี้ <laughs> พี่
เอ้าแล้วกูป่าไฟเข้าไป
<laughs> มีเดินหมุน
ไอ้ผมเข้าไป
ในไหนอะ
เข้าไปแล้วจะหมุนออก
ผมหาไม่เจอเว้ย เฮ้ย มันหายตัวได้วะพี่งงว่ะ
พี่แวะรับผมด้วยนะเดี๋ยวไปรอฟิลลังสิตอะไรของมึงไอ้
ใครเอเหรอ
เฟอร์เจอร์
เลอเป็ดจัด
มาดิไว้นานๆกินกันทีไม่ใช่กินบ่อย
มันมาอยู่แล้วมันบอกว่ามันจะมาพอยนัด
เฮ้ยรถจอดอ่ะรถจอดอ่ะ
Marked a location.
มันบอกมันจะมาพอยนัดไอเออะ
ตรงโน้นอ่ะ
นานๆกินกันทีนึง
พูดเหมือนทางเดียวกันไอ้เหี้ย
โอ้ยกระตุก
เฮ้ยกระตุก
กระตุกมาก
มี
กูกระตุกกระตุก
ในหลุมปะวะ
ไม่รู้ว่ะแต่กระตุกเลยอะ แถวแถวบ้านนี้แน่เลยครับ
ว่าหลุมวะ งูเห่าหางกระดิ่งปะ เงียบกริบ ไม่มีหลุมมาแหละไปดูหลุมนี้ หลุมอีกฝั่งนึงอ่ะมีสองหลุมอ่ะ
อยู่แบบอยู่ให้ถึงยันว่างอ่ะพี่
แบบวันนั้นเนาะ
ไม่เมาไม่เมา
ที่กินยัน8 โมงอ่ะที่สอง
เออไม่มีเมาบอกเลย
เจ้าที่ไม่เมาสองไม่เมาอยู่แล้วเจ้าที่เข้าฝันน่ะ
ไม่เมาได้ไงพื้นเปียกหมดเลยอ่ะไอ้สองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเททิ้งหมดเลยเจ้าที่บอกเขาด้วยนะ
ไอ้หลุมวิ่งลงอยู่อ่ะห้องน้ำอ่ะ
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้องน้ำอ่ะ
เออ
ของหนึ่ง นอนอยู่นอนอยู่
ไม่มีเหรอ
หมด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 
หมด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 
บอกบอยสองด้วย ว่าเลิกเทลงพื้นได้แล้ว
พี่เกียจ
<laughs>
ท่านไม่ไหว
เช็ดใช่ปะ เปียกมาแล้วอ่ะ
เมาดิเจ้าที่บ้านกูเมาหมดอ่ะตอกมาทีไร เยี่ยนเทเออาเทลงพื้นนี่เทลงพื้น ล่าสุดไปกินไก่วอ
น้ำแข็งมันละลายมันกินไม่อร่อย
ไม่มีพื้นให้เทเหี้ยเทลงแก้วกูเฉยเลยเหี้ย
<laughs> ไม่น้ำแข็งมันละลายมันกินไม่อร่อยไง
เฮ้ย buggy คันนี้ตอน
เฮ้ย buggy มาใหม่
อะไรนะเบล
แรกไม่มีไม่ใช่หรอ
เออ
เนี่ย
นี่ไง
หรือบ้านนี้
โอ้โห โอ้โหชิบหายแล้วกูโดนซ้ำแน่ๆ
หมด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 โอ้ดูเลือกกูดิ
เฮ้ยตัวท้ายกู
เหลือตัวเดียว
ขอฟันนะ ถ้าเจอ
เออกินข้าวรอแล้วกันนะนะ
ไปส่งงาน
พี่หนูเบลบอกให้ไปรับด้วยครับพี่
ได้ครับนะครับไปรับ
<laughs>
เฮ้ย เอ๊ะ จะมาเหรอ ใครยิงวะ
หนูไปด้วย
อ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ไปรับ
หมายถึงไปบ้านพี่นุ๊กเหรอ
ใช่เดี๋ยวไปรับ
เฮ้ยชงผิดว่ะหมายถึงขึ้นรถเหรอดิ โอ้ยแม่ง ผิดไปหน่อยวะพี่เมื่อกี้ชงผิดไปหน่อย อ๋อโอเค
อะไรมันนะต่อยเหรอ
ฟัน ใช้ดาบฟันแล้วก็จะได้ฉายาใช่
ปัน
จะได้ส่งลูกค้า
โอเค
ถ้าเจอนะ
เออ
ถ้าไม่เหยียบมันตายก่อนนะพี่
อย่าเหยียบดี ขอฟัน
แล้วถ้ามันหมอบอยู่อ่ะ
กูว่ามันเก็บไอ้นี่อยู่ airdrop อยู่ กูว่าชัดเลย นั่นไงเสร็จกูแล้ว
เอาดิพี่ก็ฟันมันดิ
อุ้ยอีเบิร์ด
พี่นัทเราไม่ต้องไปชุบนะ
<laughs> เฮ้ย
เอ้า
มาแล้ว
พี่นิว
เหี้ย
เอ้ย